อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง ไม่ทราบว่าวันนี้ได้ตั้งความหวังในการใช้ชีวิตกันสักเท่าไหร่นะโยม ไม่ทราบว่าวันนี้จะตั้งความหวังกับเรื่องเงินทองกันไว้สักเท่าไหร่ ไม่ทราบว่าวันนี้จะตั้งความหวัง เรื่องการคบคน ไว้สักเท่าไหร่ ตั้งความหวังตั้งค่าของความสุขที่จะได้ดังใจกันไว้สักเท่าไหร่ แต่ละคนก็คงไม่เท่ากันนะโยม วันนี้ขอให้มีคำนี้เป็นคำติดใจอยู่ในใจเสมอก็แล้วกันว่า ได้เท่านี้ ก็ดีแล้ว ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว ขอให้เป็นคำวิเศษ ถ้าหากว่าตั้งใจไว้และไม่ได้สมดังใจ ก็ขอให้นึกอยู่เสมอเลยว่า ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว มันไม่เสียไปมากกว่านี้ก็ดีแล้ว มันไม่แย่ไปมากกว่านี้ก็ดีแล้ว ไม่ถูกหลอกไปมากกว่านี้ก็ดีแล้ว ไม่ขาดทุนไปมากกว่านี้ก็ดีแล้ว ได้กำไรเท่านี้ก็ดีแล้ว ไม่ใส่ร้ายใส่ความคนอื่นไม่บาปปากตัวเองก็ดีแล้ว ไม่นินทาว่าร้ายจนคนอื่นต้องเสียหาย ก็ดีแล้ว ไม่พลาดพลั้งคบกับคนไม่ดีลึกไปกว่านี้ ก็ดีแล้ว ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว วันนี้ไม่ทราบว่าตั้งความหวังกับชีวิตกันไว้สักเท่าไหร่ นะก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ มีคำพิเศษอยู่ในความรู้สึกให้ได้ ว่าได้เท่านี้ ก็ดีแล้ว การตั้งความหวังไว้สูงเกินไปบางทีก็ดีการตั้งเป้าไว้สูงๆก็ดี มันจะได้มีแรงเพื่อที่จะไปคว้าเป้า แต่ถ้าหากว่าไม่ได้สมหวังดังใจดังเป้าดังออเดอร์ในใจ ก็ขอให้นึกอยู่เสมอว่า ไม่ถึงไม่เป็นไรได้เท่านี้ก็ดีแล้วแล้วมันต้องดีจริงๆด้วยนะต้องดีโดยความรู้สึกต้องดีโดยจิตสำนึกและดีจริงๆให้มันเป็นดอกไม้อยู่ในใจให้มันเป็นความสว่างอยู่ในใจอย่าให้มีสิ่งมืดๆอยู่ในใจ จนกระทั่งว่าจิตใจหาความสุขไม่ได้ กับสิ่งที่น่าจะมีความสุข อย่าพยายามที่จะนึกถึงอะไรที่มันเสียไปแบบชนิดที่ ว่าทำไมต้องเสียไป ให้นึกถึงภูมิใจนึกภูมิใจว่า เท่าที่มีอยู่ ก็ดีแล้ว วันนี้จึงขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขมีความเจริญได้เท่านี้ก็ดีแล้วให้ใช้ความพยายามเต็มที่ความเพียรเต็มที่ ระมัดระวังเต็มที่ แต่ถ้ามันจะได้ เท่าที่ควรจะได้ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว อภิวาทนาสีริสานิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง ขอให้เจริญเจริญด้วยกันทุกทุกคน สาธุ